วันนี้เจองูครับ วันนี้เจองูก้านมะพร้าวนะครับ วันนี้ โหน่ากลัวมากเลย มาแล้วครับ ไปแล้วครับ งูก้านมะพร้าวครับผม ต่างคนต่างไปนะครับผม <laughs> งูก้านมะพร้าวบ้างครับเนี่ย เหลืองเลยฮะ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับนะ เลื้อยขึ้นข้างบนแล้วครับนะ ไปแล้วครับเลื้อยข้างบนฮะ เอาขึ้นข้างบนไปเรื่อยนะฮะ อ่าฮะดูครับ ดูมันเลื้อยขึ้นไปเรื่อยครับ ต่างคนต่างอยู่นะครับผม <laughs> ไปครับ <laughs> ไปเลยครับงู เฮ้ย เฮ้อ งูอะไรอ่ะ โหใหญ่มากเลยครับ เออ งูมันผสมพันธุ์กันครับผม ผมก็ไม่รู้ว่างูอะไรนะครับ <laughs> ตอนนี้ตกใจมากเลย งูผสมพันธุ์กันครับ งูเขาผสมพันธุ์ครับวันนี้ฮะ เขาขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆนะฮะ งูผสมพันธุ์ที่ไร่ครับผม <laughs> ไม่รู้ว่างูอะไรครับ งูก้านมะพร้าวหรืองูอะไรครับนี่ ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยฮะ